นี่นะคะ โอ้โหเพื่อนๆเราเห็นอะไรแล้วเดี๋ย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 ว โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆโอ้ยดูนู่นดูนู่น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 
สวัสดีค่ะ วันนี้จิปาถะพาชมนะคะ จะพาเพื่อนๆมาเก็บผลไม้ลูกแพร์และแอปเปิ้ลกันค่ะ
เรามาเที่ยวสวนกันนะคะวันนี้ เป็นปัวหรือว่าลูกแพรนั่นเองค่ะ ดูนี่ค่ะ ดูนี่ดูนี่ โอ้โห มัน คิดถึงน้ำจิ้มนะคะใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่ พริกเผ็ดๆนะคะ <laughs> ขอกะปินิดนึงกะปินิดนึงโอ้โหเพื่อนๆ อยากจะแบกต้นกลับไปที่บ้านด้วยนะคะ ดกมากๆค่ะเพื่อนๆลูกปัวนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น ปัวสีเขียวแต่ว่าเขาจะมีสีแดง แดงๆแซมนิดนึงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าโดนแดดด้วยหรือเปล่า วันนี้เราก็ จะเอาเก็บกลับไปทานที่บ้านนะคะ โอ้โหเพื่อนๆเราเห็นอะไรแล้วเดี๋ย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 ว โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆโอ้ยดูนู่นดูนู่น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  โอ้โห ดกมาก เพื่อนๆดู โอ้ย
ลูกแพร์จัดเป็นผลไม้เมืองหนาวที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในยุโรปค่ะ ผลจะใกล้เคียงกับแอปเปิ้ลนะคะ มีเปลือกบาง เมื่อผลสุกแล้ว เนื้อก็จะนิ่มฉ่ำน้ำค่ะ เนื้อไม่แข็งเท่าแอปเปิ้ล มีรสหวานอมเปรี้ยวแล้วก็หวานหอมค่ะ
เดี๋ยวเราชิมเดี๋ยวเราชิม เดี๋ยวเราจะชิมกันนะคะ เราจะชิมกันเราจะชิมกัน ปุ๊บเขาให้ปั๊บเขาให้ ต้นนี้อร่อยมากโอ้สุดยอดของปัวแล้วค่ะต้นนี้ ก็เดินเลาะชิมของเขาไปเรื่อยเลยนะ เดี๋ยวเราชิม ดูนะว่า เป็นยังไงนะคะ รสชาติใช้ได้นะคะเหมือนฝรั่งบ้านเราเลยค่ะ กรอบๆแล้วก็ เหมือนฝรั่งเลยค่ะ อร่อยดีค่ะ อันนี้เขามี น้ำยาอะไรสักอย่างนะคะน่าจะเป็นที่ดัก แมลง มีผีเสื้อตกลงไปด้วย เป็นน้ำสีแดงๆค่ะ เห็นไหมคะ
ลูกแพร์เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอยู่หลายชนิด ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ การรับประทานลูกแพร์เป็นประจำจะสามารถช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมค่ะ ลูกแพร์เป็นผลไม้เย็นสามารถใช้รับประทานเพื่อบรรเทาอาการไข้ได้ค่ะ ช่วยในการลดน้ำหนัก ลดระดับคอเลสเตอรอล รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ป้องกันการเกิดโรคเบาหวานอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่านอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ต่อร่างกายเยี่ยมมากๆค่ะ
เพื่อนดูนี่ค่ะ แอปเปิ้ลค่ะดกมากค่ะ ว้าว แอปเปิ้ลค่ะ เพื่อนๆ อยากจะเก็บกลับไปบ้านนะคะ อยากจะเอาต้นกลับไปบ้านด้วยเลยค่ะ ดูดกมาก ดูนะคะ อันนี้เขาน่าจะยังไม่สุกนะคะ น่าจะยังไม่สุก แต่เดี๋ยวเราลองชิมดูสักลูกหนึ่งนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ <laughs> เปรี้ยว โอ้ <laughs> เพื่อนๆดูค่ะ ว้าว ว้าว เป็นปอมเขียวนะคะเพื่อนๆ ปอมเขียว อันนี้ทานได้แล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกอันนี้รสชาติจะค่อนไปทางเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าไม่น่าจะเป็นพันธุ์ที่แบบลูกใหญ่ๆนะคะ เป็นลูกเล็กๆ ดกเลยค่ะ ค่ะ โอ้โห ตรงนี้ดกเลยค่ะ
สำหรับในวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ